One, two, three, come on!
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาเดินออกกำลังกายนะฮะในป่าที่เดิมนะฮะ ก็จะเป็นป่าที่เคยมาเมื่อ 2 วันที่แล้วนะฮะที่เคยบอก แต่วันนี้ผมมาประมาณ1วันเที่ยงวันนะครับ ข้างในป่าก็ยังคงสวยอยู่นะครับ แล้วก็ดอกบลูเบลก็ยังสวยอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็คงจะใกล้ๆจะหมดเขาเรียกว่าหมดอะไรหมดฤดูของเขานะฮะมันเริ่มจะเหี่ยวแล้วนะฮะ ก็ยังไงแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูในบรรยากาศข้างในป่าเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มต้นทางนี้นะฮะ อีกทางหนึ่งนะครับ ป่าที่นี่ก็จะมีวนๆกันไปหลายรอบนะฮะ แต่ข้างในรู้สึกค่อนข้างหนอนค่อนข้างเยอะมากนะฮะ เพราะว่า มันเหมือนเป็นแบบหนอนผีเสื้อนะ ตัวเล็กๆ โอ้โห ติดเสื้อนี่ ติดเสื้อติดผมนะฮะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปัดๆนิดนึงนะฮะ เวลาเดิน อันนี้ก็จะมีพวกดอกไม้นะฮะ แล้วก็พวก ดอกไม้ป่าเนาะ ก็สีสันของดอกไม้ป่าก็จะมี แต่ถ้าสังเกตดูวันนี้นะฮะ ก็เข้ามาที่ ในฝั่งที่มีดอกบลูเบลนะฮะบลูเบลนะฮะพูดผิด ดอกมันก็จะเริ่มเหี่ยวเนาะ เหมือนกับว่า เขาเรียกว่า มันใกล้จะหมดฤดูของเขาละ มันก็คงจะเริ่มเหี่ยวนะฮะ แต่ว่า มันก็ยังเป็นทุ่งเหมือนสีม่วงอะนะ ไม่ถึงกับเป็นลาเวนเดอร์นะ แต่ก็เป็นเหมือนกับ ดอกไม้บลูเบลก็คือ ดอกที่เป็นเขาเรียกว่าดอกกระดิ่งเนาะ น่าจะใช่ดอกกระดิ่ง นะฮะ ฮัลโหล <laughs> เห็นไหมสวยอยู่นะครับ แต่ว่าดอกมันจะหุบหรือมันจะบาน แต่ว่าดอกมันไม่น่าจะบานนะฮะ ผมคิดว่าดอกมันน่าจะ เริ่ม เขาเรียกว่าอะไร เริ่มที่จะ หมดฤดูนะฮะ มันก็จะเริ่มเหี่ยวเนาะ วันก่อนมาก็คิดว่ามันน่าจะมืด มันน่าจะมืดแล้วนะฮะ แต่วันนี้มา เหมือนกับว่ามัน มันจะเริ่มจะหมดฤดูกาลมันละ ดอกไม้มันก็จะเริ่มเหี่ยวๆนะฮะ เห็นไหม สองข้างทางนะครับ มันก็จะมีดอกบลูเบลอยู่ นี่ เห็นไหม ก็สวยนะครับ ก็มันเป็นเริ่มต้นสปริงเนาะ เริ่มต้นดอกสปริงจริงๆก็คือดอกแดฟโฟดิลนะฮะ ดอกสีเหลืองๆนะ แล้วก็ดอกหญ้าฝรั่นเนาะ ดอกดินต่างๆ มันก็จะขึ้นนะฮะ แต่ช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงของบลูเบล วันนี้ผมก็จะเดินเข้ามาอีกทางหนึ่งนะฮะ เห็นไหม ข้างทางก็จะเป็นสีม่วงหมดเลยนะ ขณะที่เดินนี่ก็เสียงนกเสียงอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ เห็นไหม เมื่อ 2 วันก่อนผมเดินอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ฝั่งนู้น แต่วันนี้มาเดินฝั่งนี้นะฮะ โอ้ บลูเบลฝั่งนี้เยอะกว่าที่ฝั่งที่ผมเดินฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นก็ถือว่าน้อยนะ มันเป็นเหมือนป่าละม่อม ป่าละเมาะน้อยๆ ก็จะมีผู้คนนะฮะ ออกมาออกกำลังกายอยู่นะฮะ ผมก็จะให้ดูนะฮะ นี่ก็จะเป็นถนน วันนี้เราก็ทั้งเดินด้วยนะฮะ ทั้งเดินนะฮะ ทั้งวิ่งด้วย อ๋อ เห็นไหม นี่เห็นไหมเนี่ย นี่คือหนอนนะฮะ เต็มไปหมดเลย โอ้โห ตรงนี้เยอะนะฮะ เยอะมาก หนอนเยอะนะฮะ สองข้างทางเยอะนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศของดอกบลูเบล อยู่ข้างในป่านะฮะ คลิปนี้นะฮะ อาจจะนานนิดนึงนะ ให้ดูบรรยากาศกันแล้วกัน ชมบรรยากาศสวยๆนะฮะ ของป่าละเมาะใกล้ๆบ้านนะ ก็สวยดี เห็นไหม เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบ เดี๋ยวเดินเข้าไปนิดนึง โอ้ มีแต่หนอน <laughs> เห็นไหม ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็น่าจะร่วมๆ 50 ปีหรือ 100 ปีขึ้นนะฮะ ต้นไม้นี่ถือว่าใหญ่นะฮะ ในช่วงเทศกาลดอกบลูเบลออกนี่ เขาไม่ให้เข้าไปข้างในนะฮะ ก็มีป้ายเตือนนะฮะ นี่ ห้ามขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะมีเชือกนะฮะกั้นอยู่นะครับ ไม่ให้เราเข้าไปข้างในนะ เพราะว่าจะไปเหยียบดอกไม้เขา โอ้ย หนอน โอ้ เต็มหัว นะครับ ก็จะมีเพื่อนร่วมเดินทางนะฮะ ครอบครัวเล็กๆน้อยๆ เสียงนกนะฮะ แต่ว่าไม่เห็น ยังไม่ วันก่อนคิดว่าจะเห็นกระรอกนะฮะ แต่ไม่เห็นนะฮะ หนอนเยอะจริงๆนะฮะ หนอนเขาเรียกว่าหนอนผีเสื้อนะ เยอะเยอะเยอะมาก อันนี้คือเราเคยเดินมาแล้วนะ หนึ่งครั้งนะฮะ ก็ บรรยากาศมันก็สวยเหมือนเดิมเนาะ แต่ดอกไม้ อย่างที่บอก ดอกไม้มันจะเริ่มจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดอกไม้มันจะเริ่มหมดฤดูกาลนะฮะ ก็เหมือนกับมันจะเริ่มเหี่ยวตัวเนาะ มันก็จะไม่บาน นะครับ วันนี้จะพามาเดินใกล้ๆบ่อน้ำเนาะเล็กน้อยๆนะบ้านเราเรียกว่าหนองน้ำนะครับ ก่อนๆมาไม่ถึงนะฮะตรงนี้
Quitar
สำหรับหนองน้ำตรงนี้ก็มีผู้คนออกมาประปรายนะฮะ ก็แดดวันนี้ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะ น่าจะประมาณสัก 16 17 18 องศา แถวนี้ดอกส่วนใหญ่จะเป็นดอกบลูเบลนะฮะ คิดว่าน่าจะใช่เนาะ ข้างบนน่าจะเป็นฟาร์มนะฮะ เป็นฟาร์มเหมือนพวกปลูกผักปลูกไม้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ละ นี่น่าจะเป็นที่เลี้ยงวัว เห็นไหมถังน้ำสำหรับวัวนะฮะ ขนาดวัวยังเก็บตัวนะช่วงนี้ รู้สึกว่าข้าพเจ้าเดินมาค่อนข้าง เยอะละ ตรงนู้นฝั่งนู้นก็จะน่าจะเป็นป่าอีกนะฮะ ต้องเตรียมพร้อมกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะสำหรับการเดินที่นี่นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับในป่าของ Hertford Hertfordshire นะครับ